มาตอกไข่นะครับ เดี๋ยวไข่มันไปเจอไข่เน่า เดี๋ยวไปเจอไข่เน่ามันใส่ไม่ได้ แล้วก็เทใส่เข้าไป กะทิครับสองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เกลือหนึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลปี๊บ สองร้อยกรัมครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำ สังขยาฟักทองนะครับ วัตถุดิบของเราก็มี ไข่ไก่ครับ น้ำตาลปี๊บครับ เกลือครับ ใบเตยฮะ แล้วก็ฟักทอง กะทินะครับ นะครับเราก็ไปดูขั้นตอนในการทำนะครับ จะมาตอกไข่นะครับ เราตอกทีละฟองนะครับ เดี๋ยวไข่มันไปเจอไข่เน่า เดี๋ยวไปเจอไข่เน่ามันใส่ไม่ได้ แล้วก็เทใส่เข้าไป กะทิครับสองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เกลือหนึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลปี๊บ สองร้อยกรัมครับ แล้วก็ใบเตยครับ เยี่ยมันเข้ากันนะครับ ล้างมือแล้วนะครับ ยีจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายนะครับ น้ำตาลของเรามันก็ละลายนะครับแล้วก็ รอให้มันแตกฟองนะครับ แล้วค่อยซ้อนซ้อนฟองเอา กรองใส่นี่อีกครับ เทใส่ มาเทใส่ฟักทอง นี่ครับ เพื่อไม่ให้มัน บิดซ้ายบิดขวา เบี้ยวนะครับแล้วก็ เทใส่เลยครับ เทใส่ไปนะครับ ครับ เทใส่ นะครับ เท แค่นี้ก็พอนะครับปาด เราทิ้งไว้ สี่ห้านาทีนะเราก็มาตักฟองมันออก นะครับ เตาเราก็ ร้อนไปที่ ฟองใส่ครับ นี่ครับ เราจะ แล้วก็ปิดไว้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะตอนมันสุกนะครับ เอาครับ ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเปิดเปิดไว้นะโอ้ ตอนนี้มันไหม้นะครับเราขอใช้มีดนะครับ แสดงว่ามันสุกครับ ไม่มี ติดมีดนะครับ นี่ครับ ฟักทองสังขยานะครับ เลยครับ เราจะ ลองมาปาดดูนะครับ กับเนื้อ เนียนๆเลยครับนิ่มๆเลย ฟักทองสังขยานะครับ เป็นไงครับ ร้อนๆเลย นี่เลยครับฟักทองสังขยานะครับ ครับฟักทองสังขยานะครับ ฟักทองสังขยานะครับ ถ้าชอบ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาด เมนูต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ